วิคุยกันหน่อยได้ไหมเออแน่คุยกันหน่อยได้ไหมก็ดีกู นอนยัง นอนยัง นอนไหมอืมเมินกูอีก
เวล เวล วิลสัน เรียกแล้วติดหยิ่งวะ ก็เรียกแล้วไม่หันอ่ะ อ้าวนอน <laughs> มองกล้องเนี่ย มองกล้อง มาแข่งกันห้ามขยับตัวนะ ห้ามขยับ หนึ่ง สอง สามอ้าว ได้แค่นี้เองเหรอ นิ่งได้แค่นี้เองเหรอ วิลสัน ลดได้ไหมอาหารเปียกอ่ะ แล้วเปียกวิวมันซองหนึ่งเจ็ดสิบแปดสิบอ่ะ ดู อันนี้คือสำนึกว่าหรือคิดอยู่ปะ อาให้แบบสองสามวันหนึ่งซองได้ไหม